วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ขอไปครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับ แหม สิบสาม นี่ ถ้าอ่านกลับกันนี่เป็นผีเลยนะฮะ และวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็กลับกันอีกนะฮะ แต่ใดก็ตามนะครับ คำว่าผีมีกันทั่วโลกนะครับ แต่จะมีจริงหรือเปล่าคุณก็อยู่ที่ความเชื่อนั่นแหละนะครับ วันนี้มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะฮะ สบายๆนะครับ ว่าประสบการณ์ชีวิตของคนเรานั้นนะครับ ต้องแลกด้วยการลงมือทำเสมอ ไม่มีใครที่ได้อะไรมาง่ายๆจากการคิดโดยไม่ต้องลงมือ พระพุทธศาสนาก็สอนอยู่แล้วนะครับ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำนี้เป็นเหตุ ได้นี้เป็นผล ในชีวิตของคนเราที่ผ่านมาเนี่ยนะ ช่วงหนึ่ง สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี เอาแค่ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีนี่ก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะฮะ เราจะมีอะไรเยอะแยะเข้ามาในชีวิตนะ ชีวิตจริงมันต้องเจออะไรหลายๆอย่างนะ มากกว่าบทเรียนที่คุณเคยสอบผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสนามเล็กสนามใหญ่ หรือบางครั้งบางทีเราก็เป็นผู้คุมสอบนะ คุมชีวิต คุมชะตาการทำงานของตัวเราเองนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันสังคมบ้านเราเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นยุคสามกจริงๆนะฮะ กที่หนึ่งก็คือการแข่งแย่งนะ แข่งแย่งชิงดี แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ ชิงชู้กันสาด จริงหรือเปล่า ตัวที่สองกอบโกยนะ ใครมือยาวก็สาวได้สาวเอานะครับ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยนะครับ เพื่อเกียรติยศ เห็นว่าในหลายคนนะ หลายๆสังคม ลืมนึกถึงคุณธรรมจริยธรรม ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองได้ผลประโยชน์ ได้เกียรติยศ ได้ชื่อเสียง ได้ตำแหน่งมานะ ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน บางคนก็มีในตำราที่มาแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเรารู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยนะครับ หนักบ้างเบาบ้าง ก็วางกันเถอะนะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไร อย่างน้อยๆเนี่ย ชีวิตของเรานะฮะ อยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกครับ ปัจจุบันผมก็ห้าสิบต้นๆแล้ว แต่อีกห้าสิบปีเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ย คงจะครบร้อยปี ใครคิดว่าเราจะถึงขนาดนั้น ถ้าถึงขนาดนั้นนะ เราต้องคิดไหมว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากมากกับการดำเนินชีวิตที่ต้องมาดูแลและก็วางแผนกับชีวิตต่อไปนะครับ พูดถึงการวางแผนเนี่ย หลายคนบอกว่าสวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามนะฮะ ขอบคุณครับที่มารับชมรายการสด เดี๋ยวประมาณสักหกโมงครึ่งผมก็จะออกไปทำงานแล้วนะฮะ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย ก็มานั่งอัดคลิปแล้วก็ทักทายสวัสดีสมาชิกทุกคน กับเช้าวันศุกร์ สามสิบเอ็ด ตุลาหกแปดนะครับ กำลังพูดถึงว่าการวางแผนชีวิตของคนเรานั้น มันจะ หลายๆอย่าง เป็นตัวกำหนดก่อนที่จะลงมือทำ ตรวจสอบแก้ไขนะฮะ ถ้าวางแผนหนึ่งปีเนี่ยมันแค่ระยะเวลาการปลูกข้าว คุณผู้ฟังสมาชิกทราบไหมว่า ชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนาปรังนาปี ขอบคุณครับสมาชิกที่ติดตามนะฮะรายการสดตอนนี้ สี่ล้าน user นะฮะ ถ้าวางแผนปลูกข้าวแค่แค่ระยะแค่หนึ่งปีนะฮะ แต่ถ้าคุณวางแผนอีกสิบปีเนี่ยเขาบอกว่าต้องปลูกต้นไม้แล้วนะ ต้นไม้ที่คุณปลูกจะมีต้นอะไรบ้าง ต้นดูเอาไว้ดูเฉยๆเนี่ยนะดูแล้วมีความสุขทางตา ร่มรื่นนะ อย่างน้อยก็ สี่ถึงห้าปีนะ แล้วก็ต้นไม้บางต้นเนี่ย เจ็ดถึงแปด ปีกว่าจะได้ผลิตผล ออกดอกออกผลให้เราได้นะใช้กินใช้อุปโภคบริโภค แล้วก็ทำธุรกิจสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ ทุเรียนก็ดียางก็ดีเนี่ย เจ็ดแปด ปีเนี่ยถึงจะได้ผลเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนหนึ่งปีนี้ก็แค่ปลูกข้าวก็ได้กินแล้ว ปลูกข้าวไม่ถึงปีหรอกครับได้กินแน่นอนนะฮะจะนาปรังนาปีหรือหว่านก็แล้วแต่นะครับ ไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยคุณได้ทานข้าวแน่นอน ชาวไร่ชาวนานะฮะ ถ้าสิบปีนี้ปลูกต้นไม้แน่นอน แต่ว่าการปลูกในเรื่องของการวางแผนชีวิต ให้การศึกษาหรือว่าลงทุนเพื่อการศึกษาเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันต้องมาต้องมากมายกว่านั้นแน่นอนนะครับ เพื่ออะไรครับ จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยนะสิ่งที่ผมพูดได้ในปัจจุบันคิดได้ปัจจุบันทำได้ปัจจุบันสมาชิกมีความสำเร็จ หรือว่ามีชีวิตที่เป็นอยู่แบบเนี้ยเพราะการศึกษานี่แหละเป็นหลักในการขับเคลื่อนนะวิถีชีวิตให้เราได้ดำเนินต่อไปอย่างถูกต้อง สวัสดีขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมจะพูดไม่เกินสิบนาทีนะฮะเพราะเนื่องจากว่า หกนาฬิกาครึ่งก็จะต้องไปทำงานแล้ว จะส่งคลิปให้คุณผู้ฟังสมาชิกทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ จันทร์พุธศุกร์เนี่ยผมจะต้องมาส่งการบ้าน แล้วก็มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในหัวข้อนะสาระดีมี บันเทิงนะผสมผสานกันเข้าไปนะครับ เราต้องการอะไรกับชีวิตมากที่สุดนั่นคือคำถามนะฮะ โดยหลักพื้นฐานปัจจัยสี่ ความมั่นคง ความปลอดภัย การยอมรับ และที่สำคัญที่สุด สูงที่สุดก็คือความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณครับสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มาช้ามาไวก็ขอบพระคุณครับ อยู่นานไม่นานไม่เป็นไรนะครับ กดไลค์กดหัวใจกดแชร์หน่อยนะฮะ เพราะว่าช่องแดงของเราเนี่ยนะมีมิตรภาพที่ดีนะฮะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสังคมไทยปัจจุบันคงไม่พ้นสามกอ แก่งแย่งกอบโกยเกียรติยศนะฮะ แล้วก็ใครที่รู้จักเป้าหมายปลายทางของตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด ในโลกปัจจุบันอย่างที่เราเข้าใจนะครับ ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่อ่อนแอหรือว่าคนที่ปรับตัวยากนะฮะ ใครที่ปรับตัวได้ง่ายหรือว่าเข้าใจสถานการณ์ของโลก ปรับเปลี่ยนตามจังหวะและโอกาสนะในชีวิต คนนั้นเขาจะประสบความสำเร็จ อย่างที่บอกนั่นแหละว่าความต้องการสูงสุดของคนเราคือความสำเร็จ ความสำเร็จแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ คุณต้องการอะไรสำเร็จในชีวิต ผมต้องการอะไรคือความสำเร็จในชีวิต แต่ละคนมีเป้าหมาย มีความต้องการ มีทีวีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่เราต้องไปถึงในสิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าต้องการ จริงอยู่ครับ เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่หวังได้ทุกอย่างทุกประการ แต่ความหวังนั้นมันทำให้มนุษย์มี มีความสุข มีความต้องการ มีแรงจูงใจที่จะผลักดันพฤติกรรมให้เราได้ไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน ไปไม่ถึงได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยๆเนี่ย คุณก็จะได้ตอบได้ว่า เราลงมือทำแล้ว มันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร ดีกว่าจะมาถูกชี้หน้าต่อว่ากล่าวก็ดีแต่พูดไม่เห็นลงมือปฏิบัติหรือว่าทำอะไรเลย ถ้าเราทำเต็มที่หรือว่าแสดงศักยภาพในการลงมือทำให้เขาได้เห็นความสำเร็จความพยายามของเราแล้วเนี่ย ผมว่ามันแพ้มันไม่ถึงเป้าหมายทุกคนก็ก็เห็นใจนะและเข้าใจอาจจะให้โอกาสอีกด้วยซ้ำไป ถึงแม้ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้มันจะอยู่ในเกมการแข่งขันก็จริง ถ้าพูดถึงนักกีฬาก็บอกว่าสู้เต็มที่แล้ว กองเชียร์เชียร์เต็มที่แล้ว แต่มันไม่ถึงเป้าหมายก็ต้องยอมรับ อาจจะแพ้สังขาร สภาพแวดล้อม การฝึกซ้อม หรือตัวของนักกีฬาเอง เราก็ไม่ได้ว่ากัน การให้โอกาสให้อภัยเนี่ย มันไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณครับสมาชิกที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งนาทีก็จะลงแล้วนะฮะ อย่างที่บอกนั่นแหละว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้นนะครับ ถ้าเรามีคุณค่าในสายตาของคนอื่น ทำไมเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง
ติงติงเมียรักโทรมา
ก็ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ กับช่องอาจารย์พิมพ์ เรื่องราวดีๆแบบนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้หยิบข้อคิดสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกับช่องอาจารย์พิมพ์ กดไลค์กดแชร์ต่อไปนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ จงเห็นคุณค่าของตัวเราเอง และคนอื่นจะเห็นคุณค่าของตัวเรานะครับ และที่สำคัญที่สุด สติคือเพื่อนแท้ ขอทุกคนมีทำมีความสุขและทำงานอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
ติงติงเมียรักโทรมา